เรือนนี้สวยจัง เราน่าจะเก็บเอาไว้ใส่เองสักเรือน
อ้าวคุณ ยิ้มอะไรครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ดูนาฬิกาเฉยๆ เห็นว่ามันสวยดี
ครับ สวยก็ไปใส่สักเรือนสิ
ไม่เอาอ่ะ ที่คุณซื้อให้ฉันสามเรือน ฉันยังใส่ไม่ครบเลย
อ่าตามใจคุณแล้วกันครับ
เออ แล้วนี่ คุณได้คอลเลกชันใหม่มาเพิ่มหรือยังคะ
อ๋อ ได้มาแล้วครับ แต่น่าเสียดายรอบนี้ผมได้มาแค่ห้าเรือน
ได้มาห้าเรือนก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะ นาฬิกาแบรนด์นี้คนเขาหาใส่กันให้ทั่ว คุณเปิดร้านนาฬิกา คุณก็น่าจะรู้นะคะ
ครับ ผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวเที่ยงนี้เราไปกินข้าวกันนะครับ ผมจองร้านอาหารไว้แล้ว
ได้สิคะ มานี่
วันนี้ขายได้กี่เรือนครับ
สองเรือนค่ะ
โอ้ย เก่งจัง แฟนใครเนี่ย
คุณก็ชมฉันเกิน
เดี๋ยวก่อนแก
มีอะไรเนื้อทองแค่มาเบรกคนสวยทำไม
แหมไม่ค่อยเลยนะ ฉันก็ไม่มีอะไรหรอก แค่จะถามว่า แกพาพวกฉันมาร้านนาฬิกาทำไมหรอ
นั่นสิ ร้านนี้ร้านนาฬิกาหรูเลยนะ
มาซื้อรถไถมั้ง ถามได้ มาร้านนาฬิกาก็ต้องซื้อนาฬิกาสิ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ถามดีๆ ไม่ต้องหงุดหงิดใส่พวกฉันก็ได้ไหมล่ะ
จ้า ไหน เอาแขนมาดูสิ
อะไรอะบีม
หูยโล่งมาก ฉันจะซื้อนาฬิกาให้พวกแกคนละเรือน
แกพูดจริงเหรอ
จริง เพราะว่าคุณแม่ฉันเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตให้เป็นสิบล้าน
ป๊า สิบล้านเลยเหรอ รวยไม่ไหว
ก็ ปกตินะ อ่ะไหนๆก็จะวันเกิดพวกแกแล้ว เตรียมตัวเลือกกันไปคนละเรือนนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องราคา เพราะฉันจะจัดการให้
ขอบคุณนะบีม แกนี่เป็นเพื่อนที่ประเสริฐจริงๆ
ใช่ พวกฉันเนี่ยโชคดีมากที่มีเพื่อนรวยๆแบบแก
อ่าไม่ต้องมาอวยฉันแล้ว ไป รีบเข้าร้านกันเถอะ
เอาตรงไหนดีอะ
ฉันยังไม่รู้เลยอะ
อุ๊ยคุณลูกค้ามาค่ะ
สวัสดีครับ คุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสนใจดูเป็นรุ่นไหนดีครับ
ขอดู รุ่นที่แพงที่สุดในร้าน
เอ้า มองหน้ากันอยู่ได้ นี่เป็นพนักงานของร้านใช่ไหม หน้าตาซื่อบื้อจัง
เปล่าครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน ภรรยาผมก็เป็นหุ้นส่วนของร้านครับ
ไหนอะที่ฉันขอดู
รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ฉันจะไปนั่งดูที่โต๊ะนะ เอาตามมาให้ฉันด้วย
ฉันจะดูเรือนนี้เรือนนี้แล้วก็เรือนนั้นน่ะ
ส่วนของฉันนะ เอาเรือนร้อมเพชรอันนี้ สายหนังตัวนี้ แล้วก็ สีทองเรือนนั้นน่ะ
ได้ครับ รอสักครู่ เดี๋ยวผมเตรียมไปให้ครับ
ดีค่ะ อย่าชักช้านะคะ เพราะพวกฉันไม่ชอบรอ
ไปเถอะคุณ เอานาฬิกามาให้ลูกค้าดูกัน ไป
สวย เลอค่ะ ใส่แล้วดูเป็นกุลสตรีสุดๆอ่ะ
แกชอบสายหนังเหรอจ๊ะ นี่ต้องแบบนี้ เท่ smart ดูเป็น working woman
ของพวกเธออะมันคนละชั้น ตรงนี้ ทาดา
หูยพิมสวยอ่ะ
แกใส่แล้วดูแบบเป็นเศรษฐีนีท่านหนึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงสิ
โทษนะคะ เรือนนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
เรือนนั้นห้าล้านสี่ครับ เป็นรุ่น Limited Collection
เป็นล้านเลยเหรอ
มีแค่สิบเรือนในประเทศไทย ถ้าคุณลูกค้าสนใจรีบซื้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนตามหากัน พวกเราไม่อยากให้คุณลูกค้าพลาดนะคะ
เอาเลยบีม เอาเลยบีม
ฉันเชียร์สวย
โอเค งั้นฉันเอาเรือนนี้แล้วเรือนหนึ่ง
แล้วเรือนนี้เท่าไหร่คะ
เรือนนั้นสองแสนห้าค่ะ
ก็ไม่แพงเท่าไหร่
แล้วเรือนนี้กับเรือนนี้ล่ะ
เรือนสายหนัง สามแสน เรือนสีทอง สองแสนแปด ครับ
อุ๊ยแพงกว่าของแกอีกอะโยก
ฉันไม่ยอมแกหรอก เดี๋ยวฉันหาเรือนอื่นที่แพงกว่า
มันไม่มีหรอกอย่า
โอ้ยอย่าทะเลาะกัน พวกแกชอบเรือนไหนก็เลือกกันไปคนละเรือน แกอย่าลืมสิว่าในบัตรฉันมีวงเงินเท่าไหร่
จริงด้วย
โอเค
เดี๋ยวขอดูเรือนตรงนู้นอีกสามเรือนนะคะ
ได้ครับ
หุยลองเพชรเรือนนี้สวยอะแก
เหมาะกับแกนะ
เอ้า พวกเธอเลือกได้ยัง จะได้จ่ายเงิน
ฉันเอาเรือนนี้แหละ
ส่วนฉันเอาเรือนนี้
โอเค สามเรือนเท่าไหร่คะ คิดเงินให้หน่อย
ทั้งหมด ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ
คุณลูกค้าสะดวกจ่ายเป็นเงินสดหรือว่ารูดบัตรดีคะ
แหม ระดับเพื่อนฉันรูดบัตรได้สบายอยู่แล้วค่ะ
จริง แล้วบัตรเพื่อนฉันก็ไม่ใช่บัตรธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นบัตร วี ไอ พี
อ๋อ ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะแก แม่ฉันโทรมา ฮัลโหลค่ะคุณแม่ หนูอยู่ที่ร้านนาฬิกาค่ะ อะไรนะคะ คุณแม่ลดวงเงินบัตรเครดิตหนูเหลืออยู่ห้าหมื่น
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ แล้วหนูจะซื้อนาฬิกาได้ยังไง มันไม่พอ
คุณแม่ คุณแม่ บีม เสร็จหรือยัง เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สรุปลูกค้าเลือกจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะคะ
โอ๊ย ถามอยู่ได้เรื่องชำระเงิน ทำไม กลัวฉันไม่มีเงินจ่ายเหรอ
เออ พวกเราก็แค่ถามเองครับ ไม่เห็นต้องตะคอกเลย
ฉันไม่ได้ตะคอก ฉันพูดปกติ ถ้าฉันจะจ่าย เดี๋ยวฉันก็จ่ายเองแหละ พวกเธอมีหน้าที่ขาย ก็ขายไป ฉันยังเลือกไม่ถูกใจ ฉันจะเลือกไปเรื่อยๆ แบบนี้มีสีขาวไหม
มีค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าสีขาวราคาจะสูงกว่าสองหมื่นนะคะ
อืม เนื้อทองหยก พวกเธอไปเลือกในตู้อีกคนละเรือนไป ฉันให้เพิ่ม
จริงเหรอ ไปเร็วเนื้อทองเดี๋ยวบีมเปลี่ยนใจ
ลูกหมู เดี๋ยวผมรับลูกค้าสองคนนี้เอง เดี๋ยวคุณดูลูกค้าคนนั้นไปนะ
ได้ค่ะคุณ
นี่คุณเรือนนี้มีสี rose gold ไหม
อ๋อ รุ่นนี้ Rose Gold หมดนะครับ
แล้วมันจะเข้าเมื่อไหร่อะคะ
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ
แล้วเรือนนี้ล่ะมีสายเล็กสำหรับผู้หญิงไหม
เอ่อ เรือนนี้มีอยู่ขนาดเดียวครับผม
คุณคะ แล้วถ้าเรือนนี้สีขาวอะคะ
เรือนนี้สีขาวไม่มีนะครับ
นี่คุณ ฉันหิวน้ำไปเอาน้ำให้ฉันหน่อย
เออ
เร็วๆสิ ที่นี่ไม่มีบริการลูกค้าหรือไง
ค่ะค่ะ รอสักครู่นะคะ
เอาเร็วๆสิ หาได้หรือยังหน้าปัดที่มันเล็กๆอ่ะ
นั่นสิ เจอหรือยัง
สักครู่นะครับ ผมหาให้อยู่
น้ำมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจ
คุณลูกค้ารับเรือนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รับ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี ยังไม่ซื้อดีกว่า
บีมทำไมอยู่ดีๆถึงเปลี่ยนใจล่ะ
นั่นสิ พวกฉันกำลังเลือกเพลินๆเลย
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี ไปกลับ
ลาก่อนนะนาฬิกาลูกแม่
เร็วๆพวกแก อย่าลีลา
บีม แกไม่เอาจริงๆหรอ
ใช่ แกไม่เอาสักเรือนหรอ
ไม่เอา ไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไร
นาฬิการ้านผมหายไปเรือนหนึ่งครับ
หาย จะหายไปได้ยังไง
นั่นสิ พวกเธอดูไม่ทั่วเองหรือเปล่า
ผมขอเวลาตรวจสอบก่อน พวกคุณถึงจะกลับกันได้นะครับ
ตรวจสอบอะไร ฉันจะรีบกลับ ฉันไม่มีเวลาหรอกนะ
ใช่ เวลาเพื่อนฉันเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ ฉันทราบค่ะ แต่ของร้านเราหายยังไงก็ต้องตรวจสอบค่ะ
หยกเธอได้เอาไปหรือเปล่า
เฮ้ย ฉันไม่ได้เอาไป ฉันไม่ได้มีนิสัยขี้ขโมยแบบนั้น เนื้อทอง แกล่ะ
ไม่มีทางอ่ะ ถึงฉันจะปากร้าย แต่ฉันก็มีนิสัยที่ดี พ่อแม่ฉันสอนมาว่าไม่ให้ขโมยของของคนอื่น แกนั่นแหละหยก
ฉันไม่ได้เอาไปเนื้อทอง แกนั่นแหละ
เอ้า แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
แกมาโทษฉันได้ยังไง
ก็แกโทษฉันก่อนอะ
เอ้า อย่างนี้นี่แกเห็นฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แกนั่นแหละเห็นฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่า
โยก
พอครับ พวกคุณไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับ นาฬิกาเรือนที่มันหายไป มันเป็นเรือนที่ลูกค้าท่านนี้ ดูอยู่เมื่อสักครู่ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณดูเสร็จแล้วคุณเอาไว้ไหน
ก็ ก็เอาไว้ในกล่องนั่นแหละ ทำไม แกคิดว่าฉันจะขโมยไปเหรอ คนแบบฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ
ใช่ใช่ เพื่อนฉันไม่มีทางขโมยหรอก บ้านเขารวยจะตาย
จริง คุณแม่เขาทำธุรกิจใหญ่โต บีมเพื่อนฉันเขาสามารถซื้อนาฬิกาหรูๆร้านพวกเธอ ได้เป็นสิบเป็นร้อยเรือนเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นพวกเธออย่ามากล่าวหาเพื่อนฉันนะ
พวกเราไม่ได้กล่าวหาค่ะ พวกเราแค่สงสัย เพราะนาฬิกาเรือนนั้น มันอยู่ในมือของคุณผู้หญิงชุดดำเป็นคนสุดท้าย ให้พวกเราตรวจสอบเถอะนะคะ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแตะตัวฉัน ขอตัวนะ
ไม่ได้นะครับคุณ
ยังไปไม่ได้นะคะ
นี่
โอ๊ย แกเป็นใครจับฉันทำไม แกต้องจับอะไร
ผมปล่อยคุณไปไม่ได้ครับ ของผมหาย ยังไงผมก็ต้องหาให้เจอ
นี่แกปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ ก็บอกแล้วไงว่าเพื่อนฉันไม่ได้เอาไป
ใช่ เพื่อนฉันไม่ได้เอาไปหรอก
ถ้าไม่ได้เอาไปจริงๆ ก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ไม่ ฉันไม่แสดง เพราะฉันไม่ใช่นักแสดงออกไป
นี่ไงครับ นาฬิการ้านผม มันหล่นออกมาจากกระเป๋าของคุณ
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
เออคือ ขอโทษค่ะ ยายบีม อย่าถือโทษโกรธบีมเลยนะคะบีมแค่อยากได้นาฬิกานี้จริงๆ
อยากได้ก็ซื้อสิครับ ทำไมต้องขโมย
นั่นสิคะ ไหนคุณบอกว่าคุณแม่คุณรวยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ ตอนแรกในบัตรมีวงเงินสิบล้านแต่คุณแม่ลดวงเงิน แล้วฉันก็อยากได้จริงๆฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไง ฉันก็เลยใช้วิธีนี้ พวกคุณอย่าถือโทษโกรธฉันเลยนะคะ นี่ไงพวกคุณก็ได้มันคืนแล้วเพราะฉะนั้น ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ฉันขอตัวค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในสิ่งที่เกิดขึ้น
ฉันไม่มีจ่าย
ถ้าไม่มีจ่ายคุณก็ต้องโดนตำรวจจับครับ
ตำรวจ
ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆเลยบีม
ใช่ ฉันไม่น่าเป็นเพื่อนกับแกเลย ขี้ขโมย ไปกันเถอะหยก
ไปเพื่อน
เจ้าทองยกแกจะไม่ช่วยฉันจริงๆเหรอ เฮ้ยไอ้เพื่อนพวกนี้นี่
เอาละครับ เรามาคุยกันเรื่องค่าเสียหายกันดีกว่า เรือนนี้ผมประเมินให้ก็ ไม่ต่ำกว่าสองล้าน
สองล้าน คุณแม่ คุณแม่ช่วยพิมด้วยค่ะพิมไม่มีเงินจ่ายเขา คุณแม่
นี่คือปลาซัคเกอร์ เป็นวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ครับ
ไอ้ปลาหน้าตาน่ากลัวนี่น่ะเหรอคะ ที่เราต้องเอาไปทำอาหาร
ใช่ค่ะ ทำไมต้องเป็นปลานี่ด้วยล่ะคะ
ที่ผมเลือกปลาซัคเกอร์มาในวันนี้ เพราะมันเป็น alien species ยังไม่ค่อยมีใครนิยมนำมารับประทาน ผมเลยอยากให้พวกคุณช่วยรังสรรค์เมนูจากปลาซัคเกอร์ขึ้นมาครับ
แต่หน้าตามันน่ากลัวขนาดนี้ มันจะกินได้จริงเหรอคะ มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงครับ ปลาชนิดนี้ไม่มีพิษสามารถทานได้ และทางโรงแรมก็ได้ดีลกับลูกค้า วี ไอ พี ไว้แล้ว ว่าอยากจะนำเสนอเมนูที่แปลกใหม่ให้กับลูกค้า นี่เลยจะเป็นบททดสอบสำหรับพวกคุณ ว่าพวกคุณเหมาะสมที่จะเป็นเชฟของโรงแรมนี้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี เริ่มทำอาหารได้เลยครับ
ค่ะ
หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้ จะเอาไปทำอาหารอะไรได้เนี่ย ดูในตู้เย็นก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่น่าใช้ โอ๊ยเหี่ยวหมดแล้ว ใครเอามาวางในตู้เย็นเนี่ย มันก็ปลาเหมือนกัน เนื้อก็น่าจะเหมือนเหมือนกันเลยมั้ง น่าจะใช้แทนกันได้ สบายแล้วเรา
ฮัลโหลครับ ผมอยู่ข้างหน้าแล้วครับคุณลูกค้า อาหารมาส่งครับ นี่ครับอาหาร
ขอบใจ ฉันจ่ายผ่านแอปไปแล้วนะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
สั่งมาจากร้านดังขนาดนี้ ยังไงจานของฉันก็ต้องเป็นจานที่ดีที่สุดแน่นอน ดูสิ มันดูมีความสุขกับการนั่งทำปลาประหลาดนั่นเนาะ
อืม จะว่าไป พวกเราก็ทำอาหารกันเสร็จแล้ว เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหม โทษทีนะ พอดีว่าไม่เห็นว่ามีคนนั่งอยู่อ่ะ
โอ๊ย ตาย ดูสิ ไฟดับหมดแล้วอะ
พวกเธอ ฉันยังทำไม่เสร็จเลยนะ ทำไมถึงมาแกล้งกันแบบนี้ ฉันไม่ทำอะไรให้พวกเธอนักหนาเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรหรอก ฉันแค่เห็นหน้าเธอ ฉันก็หมั่นไส้แล้ว
แล้วฉันจะบอกข่าวดีให้อีกหนึ่งอย่างนะ ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วด้วย เธอจะทำทันไหมนะ
ฉันไปรอข้างในดีกว่า อยู่ตรงนี้แล้วมันเหม็นกลิ่นคนแพ้
ขอให้มีอาหารไปเสิร์ฟนะ
เฮ้ย ดีนะที่ทำไว้อีกตัวหนึ่ง
คุณทำลาบปลาเนี่ยนะคุณวา
ใช่ค่ะ
ผมจะเอาไปให้ลูกค้า วี ไอ พี ที่เป็นชาวต่างชาตินะคุณวา ทำไมคุณไม่ทำให้มันสร้างสรรค์ ให้มันดูเป็นไฟน์ไดนิ่งหน่อย
นั่นน่ะสิ เธอเลือกทำลาบปลา อาหารบ้านๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ
เธอตีโจทย์ผิดหรือเปล่าวะลูกค้าเขาเป็นชาวต่างชาตินะ อาหารแบบนี้ไม่ถูกปากเขาหรอก รสชาติจัดจ้าน หน้าตาก็งันๆ เหมือนเอาอะไรมาขยำรวมกันก็ไม่รู้ แบบเนี้ยลูกค้าเขาไม่ชอบหรอก
เอาล่ะเอาล่ะ ยังไงก็ทำมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมดูแล้วกัน
ค่ะ
หมดหวังแล้วล่ะเยวา
เธอก็หมดหวังแล้วเหมือนกันหยก
เธอพูดอะไรของเธอ
ฉันน่ะรู้หมดแล้วว่าเธอใช้ปลาชนิดอื่นทำอาหาร
อย่าได้ใจไปหน่อยเลย เพราะว่าฉันก็รู้ว่าแกสั่งอาหารมา
แก
ทำไม โหดเหรอ
หยุดเลยนะ จะมาทะเลาะอะไรกันตอนนี้ ผมจะตัดสินแล้วว่าจานของใครเป็นจานที่ดีที่สุด
พวกเราขอโทษค่ะคุณแบ็ค
และคนที่เป็นเจ้าของอาหารจานที่ดีที่สุดของวันนี้นั่นก็คือ คุณวาครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับคุณวานั่นแหละ
ได้ยังไงคะคุณแบ็ค ของยายนี่จะเป็นจานที่ดีที่สุดได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ เมื่อกี้คุณแบกก็เพิ่งพูดไปว่าอาหารของมันไม่ใช่ไฟน์ไดนิ่ง
ที่ผมเลือกคุณวา เพราะจานนี้เป็นเมนูเดียวที่ทำมาจากปลาซัคเกอร์ยังไงล่ะครับ
คุณแบ็ครู้เหรอคะ
รู้สิครับผมเป็นนักชิมอาหารมา ยี่สิบ ปี แค่มันสัมผัสลิ้นผมผมก็รู้แล้วว่าเป็นปลาชนิดอะไร ผมจะบอกอะไรให้นะ จรรยาบรรณของเชฟในการทำอาหาร คือต้องซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้าการที่พวกคุณสองคนทำแบบนี้ รู้ไหมว่ามันแสดงถึงอะไร
อะไรเหรอคะ
มันแสดงถึงว่าพวกคุณสองคนไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยยังไงล่ะ
ขอโทษค่ะคุณแบ๊กฝนคิดน้อยไปหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะคุณแบ๊คครั้งหน้าหยกจะรอบคอบกว่านี้ค่ะ
ผมจะลงโทษพวกคุณสองคน โดยการแต่งตั้งให้คุณวาเป็นหัวหน้าเชฟ เพื่อต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี ส่วนพวกคุณสองคนก็ไปเป็นลูกมือของคุณวาเขาก็แล้วกัน
ค่ะ
คุณแบ๊ก
โอ๊ย ไม่น่าเลย อดเป็นหัวหน้าเชฟเลยเรา
เสียดายอ่ะ ฉันไม่น่าพลาดเลย
การจะเป็นเชฟที่ดี เราจะต้องซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลัง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน